มีเพื่อนๆหลายท่านถามมาในเรื่องของอายุเยอะมาก อายุเยอะแล้วสามารถฝึกกฎแรงดึงดูดได้ไหม คำตอบก็คือสามารถฝึกได้ค่ะ กฎแรงดึงดูดทำงานให้กับทุกคน ทำงานให้กับทุกช่วงอายุ แท้ที่จริงแล้วอายุไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้กฎแรงดึงดูด ไม่ว่าจะมารู้จักตอนช่วงอายุไหน นั่นคือวาระที่เหมาะสมของเรา จงเฉลิมฉลองกับการได้มาล่วงรู้ความลับนี้ ลึกๆจริงๆ กฎแรงดึงดูดทำงานให้กับทุกคน ไม่ว่าคุณจะรู้จักหรือไม่รู้จัก เพราะเราอยู่ภายใต้กฎกฎนี้ กฎเดียวกันนั่นคือกฎแรงดึงดูด เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ไม่สำคัญนะคะ ฝึกได้เลย เริ่มตั้งเป้าหมายเลยค่ะ ว่าปรารถนาที่จะดึงดูดอะไร ถ้าเพิ่งที่จะเรียนรู้ครูแนะนำให้เริ่มฝึกจากสิ่งที่ง่ายๆก่อน เรื่องที่ง่ายต่อการเชื่อ ใน The Secret บอกว่าให้ฝึกจากสิ่งที่ง่ายๆ กาแฟฟรีสักแก้วหนึ่ง เพราะอะไร เพราะว่ามันง่ายต่อการเชื่อ เมื่อเราได้มา โอ้โห ทุกคนยืดอกใจอิ่มฟูมาก โอ้โห สุดยอด ฉันดึงดูดได้แล้ว เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นกับตัวเรา เพราะฉะนั้นในท่านที่เริ่มฝึกกฎแรงดึงดูด เริ่มฝึกจากสิ่งที่ง่ายๆ กระบวนการดึงดูดสิ่งที่ง่ายๆ กับสิ่งที่เราคิดว่ายาก กระบวนการเดียวกัน แต่ด้วยความเป็นมนุษย์เรามีการตัดสินนะคะ อันนั้นง่าย อันนี้ยาก แต่จริงๆแล้วกระบวนการเดียวกัน ดึงดูดเงินหนึ่งบาทกับเงินหนึ่งล้านบาทกระบวนการเดียวกัน ทุกอย่างเหมือนกันทั้งหมด แต่เพื่อทลายความรู้สึกว่ายาก ให้เริ่มฝึกจากสิ่งที่เราคิดว่าง่ายสำหรับตัวเราก่อน เมื่อเราได้มาแล้วทุกคนโอ้โห ใจอิ่มฟูมาก ใจอิ่มฟูที่สุด พลังแห่งความเชื่อมาเต็มมาก แล้วค่อยๆปรับเรื่องราว ปรับขึ้นปรับขึ้นตามความเชื่อของเรา กฎแรงดึงดูดทำงานผ่านความเชื่อด้วยนะคะ เราเชื่อในสิ่งไหนก็เอาสิ่งนั้นแหละมาฝึกฝนต่อตัวเราเอง เพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าอายุเยอะแล้วฝึกกฎแรงดึงดูดได้ไหมคำตอบก็คือได้ค่ะ ทุกช่วงอายุฝึกได้ทั้งหมด เพราะแท้ที่จริงแล้วกฎแรงดึงดูดทำงานให้กับทุกคน ไม่ว่าคุณจะรู้จักหรือไม่รู้จัก อย่าจมอยู่กับเรื่องราวเดิมๆในอดีต ในบางท่านที่อาจจะคิดว่าเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ ลองใช้โอกาสเนี้ยในการเริ่มใหม่ ในการเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ เราเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ได้ทุกขณะจิต